รู้แค่นี้คุณจะฉลาดขึ้น สิบ เท่า นี่คือความลับจากญี่ปุ่นที่คนรุ่นต่อรุ่นส่งต่อกันมา เรามักได้ยินกันใช่ไหมครับว่าอยากฉลาดขึ้นต้องอ่านหนังสือเยอะๆ อยากฉลาดขึ้นต้องเรียนเก่งๆ แต่เราเคยถามตัวเองบ้างไหมครับว่าคำว่าฉลาดจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ ฟังให้จบคลิปนะครับ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอน ผมจะบอกให้นะครับ ความฉลาดคือการมองเห็นแก่นของเรื่องหนึ่งแล้วเอาแก่นนั้นไปใช้กับเรื่องอื่นได้ พูดง่าย ๆ ก็คือ เราเอาปัญหาที่เราเจอมายกขึ้นเป็นหลักการทั่วไป แล้วใช้หลักการนั้นไปแก้ปัญหาใหม่ ๆ ได้ นี่เลยครับที่เขาเรียกว่ารู้หนึ่งเข้าใจสิบลองนึกภาพตามนะครับ สมมติมีคนถามว่าซื้อบ้านเลยดีไหมหรือเช่าบ้านอยู่ดีกว่า ส่วนใหญ่เรามักจะเถียงกันตรงรายละเอียด ดอกเบี้ย ค่าเช่าหรือทำเล พอฟังแล้วก็ชวนปวดหัวใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราลองมองให้สูงขึ้นอีกนิด เราจะเห็นว่าจริง ๆ แล้วมันคือการเลือก สอง แบบ แบบแรกคือการเป็นเจ้าของบ้านเป็นของเราเอง แต่ก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง อีกแบบคือการเช่าใช้บ้านไม่ใช่ของเรา แต่เราจ่ายเพื่อได้ใช้ และมีความยืดหยุ่นมากกว่า ทีนี้เวลาคนฉลาดเจอโจทย์ใหม่ๆ เขาจะไม่เริ่มจากศูนย์ แต่จะคิดแล้วว่าอ้อเรื่องนี้มันก็คล้ายกับโจทย์บ้านเมื่อกี้นี่เอง แล้วเขาจะเอาหลักการระหว่างการเป็นเจ้าของกับการเช่าใช้มาคิดต่อทันที สมมุติเป็นโจทย์ใหม่ บริษัทควรจ้างพนักงานประจำหรือใช้ฟรีแลนซ์ดี พนักงานประจำก็เหมือนการเป็นเจ้าของ มีคนของเราเอง อยู่ยาว แต่ก็มีภาระค่าใช้จ่ายต่อเนื่อง ส่วนฟรีแลนซ์ก็เหมือนการเช่าใช้ จ้างเมื่อจำเป็น ยืดหยุ่น แต่ไม่ผูกพัน หรืออีกโจทย์หนึ่ง เราควรซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ขาด หรือสมัครรายเดือน ซื้อขาดก็เหมือนการเป็นเจ้าของ ใช้ได้ตลอด แต่ต้องจ่ายก้อนใหญ่และดูแลเอง สมัครรายเดือนก็เหมือนการเช่าใช้ จ่ายไปเรื่อยๆ ได้อัปเดตตลอด แต่รวมๆแล้วอาจแพงกว่า หรือถ้าเป็นเรื่องการทำธุรกิจจะเลือกหาลูกค้าใหม่ทุกวัน เหมือนการเช่าใช้ได้ผลเร็วแต่เหนื่อยตลอด หรือจะสร้างลูกค้าประจำที่อยู่กับเรานานๆ เหมือนการเป็นเจ้าของถึงจะสร้างยากแต่มั่นคงกว่า นี่แหละครับ วิธีคิดของคนฉลาด เริ่มจากโจทย์หนึ่งเรื่องจับแก่นออกมา แล้วพอเจอโจทย์ใหม่ก็นำหลักการเดิมมาใช้เทียบข้อดีข้อเสีย แล้วปรับให้เข้ากับสถานการณ์จริงทำให้ตัดสินใจได้เร็วและชัดขึ้น การคิดแบบนี้ช่วยให้สมองเรามองเห็นความเหมือนในสิ่งที่ต่างกัน มีความยืดหยุ่นไม่จมอยู่กับรายละเอียดเล็ก ๆ และสร้างโมเดลคิดที่ใช้ซ้ำได้ทุกครั้ง นี่คือทักษะที่ทำให้เรารู้หนึ่งเข้าใจสิบ และใช่ครับความฉลาดแบบนี้แหละที่ทำให้เราแก้ปัญหาได้จริง ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างเล็ก ๆ จากหนังสือ ถอดรหัสสมองอัจฉริยะสไตล์ญี่ปุ่น หนังสือขายดีจากญี่ปุ่นที่มียอดขายถล่มทลาย เพราะช่วยให้คนธรรมดาฝึกสมองให้คิดได้เหมือนคนเก่งๆ เล่มนี้จะค่อยๆ สอนให้เราเห็นแก่น จับหลักการแล้วเอาไปใช้แก้โจทย์ใหม่ๆได้ทุกวัน ฉบับภาษาไทยแปลโดยสำนักพิมพ์บิงโก รับรองว่าอ่านเข้าใจง่าย สนุกและใช้ได้จริง ลองหามาอ่านดูนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าความฉลาดไม่ใช่พรสวรรค์แต่เป็นทักษะที่เราฝึกได้ทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ที่